เรามาฟังเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ มีกิจกรรมดีๆค่ะ จากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะ หรืออสคมาฝากเช่นเคยค่ะ เนื่องในวันดื่มนมโลก World Milk Day ค่ะ
อสค ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรม World Milk Day 2020 กับ 3 กิจกรรม Challenge กิจกรรมที่ 1 ไทยเดนมาร์ก One Minute Milk Challenge ถ่ายคลิปดื่มนมให้หมดภายใน 1 นาที พร้อม create ท่าดื่มโดนใจ กิจกรรมที่ 2 ไทยเดนมาร์ก Drink Menu Milk Challenge ถ่ายคลิปหรือรูปถ่ายตอนทำเครื่องดื่มนมเมนูร้อนหรือเย็นที่มีประโยชน์และมีนมเป็นส่วนประกอบ กิจกรรมที่ 3 ไทยเดนมาร์ก Food Menu Milk Challenge ถ่ายคลิปหรือรูปถ่ายตอนทำอาหารคาว หรือหวานที่มีนมเป็นส่วนประกอบ พร้อมตั้งชื่อเมนูเก๋ๆ จากนั้นกดไลค์ Facebook Fanpage ไทยเดนมาร์กแฟนคลับ กดแชร์โพสต์กิจกรรม โพสต์คลิปหรือรูปถ่ายลงหน้า Facebook ของตัวเอง พร้อมท้าเพื่อนอีก 5 คนและติดแฮชแท็กดังนี้ ไทยเดนมาร์ก Challenge World Milk Day Thailand ไทยเดนมาร์ก One Minute Milk Challenge ไทยเดนมาร์ก Drink Menu Milk Challenge ไทยเดนมาร์ก Food Menu Milk Challenge ตามแต่ละกิจกรรมและตั้งโพสต์เป็นสาธารณะ สามารถส่งคลิปร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ เวลา 23 นาฬิกา และจะประกาศผลผู้ชนะในวันที่ 1 มิถุนายน 2563 เวลา 11 นาฬิกา บน Facebook Fanpage ไทยเดนมาร์กแฟนคลับค่ะ
นี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆเลยนะคะสำหรับคลิปที่ถูกใจคณะกรรมการนะคะ ในแต่ละ challenge นะคะ ผู้ชนะเนี่ยจะได้รับนมไทยเดนมาร์กไปดื่มฟรีทั้งปีเลยค่ะ
นี่นะคะ
ไปต้องซื้อนมเลยทั้งปีเราให้คุณเลยนะคะ
เนาะ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วจะบอกว่ารสเนี้ยอร่อย
อร่อยค่ะสำหรับคนที่แพ้แลคโตสเนี่ย่สามารถทานได้
อืม ใช แลคโตสฟรีไปเลย
ใช่ บางคนเนี่ยตอนเช้าๆนะคะ เวลาออกไปทำงานเนี่ยมักจะไม่ค่อยดื่มนม
อืม
เพราะว่ากลัวท้องจะเสีย
ค่ะ ใช
แต่สูตรนี้นะคะ
่
ดื่มได้เลยค่ะ สบายใจค่ะ ขับรถขับลานะคะ ไม่เป็นอันตรายแน่นอนท้องไม่เสียแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่น้องเดียรู้ป่ะพี่มิ้นเนี่ยทานก่อนนอน
เอาเหรอ
อืมเช้าหนึ่งกล่องแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งกล่อง
โอ้ยดีค่ะ
มันอิ่มท้องดีค่ะแล้วก็สบายท้องด้วย